สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ ซี จี คอมกูกากใน map Emerald Coast เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เราก็ต่อจากคลิปที่แล้วในออสเตรเลีย ที่ผมได้มาเดินเปิด map นะฮะอันนี้ก็เป็นภาพจากภาพจากคลิปที่แล้วนะครับผม ในวันนี้เราก็จะไป ดูกันต่อว่า มีอะไรที่เราสามารถเจอได้บ้างใน map ออสเตรเลียนะอันนี้ก็ไม่ได้จะมา Grind นะครับก็จะเป็นการเหมือนเดิน ไปเรื่อยๆนะครับผมว่า map นี้เนี่ยสัตว์มันเจอบ่อยได้ดีเยอะแค่ไหนนะจะเจอเยอะเจอง่ายแค่ไหนก็ ถ้าคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อก็มาลองดูคลิปนี้ก่อนได้นะครับไปเรามาดูกันต่อว่าใน map นี้จะเป็นอย่างไรนะครับเราก็ไปดูกันเลยพร้อมๆกันนะฮะ แค่มาเดินเล่นตรงนี้เจอแล้วครับกับ Axis Deer Axis Deer ที่ทุกคนชอบนะครับ ในนั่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 นมีไม่แต่ Red Fox โอ้โห Red Fox ก็มีเว้ย เนี่ยฮะอันนี้แค่เราเดินเล่นในป่านะนั่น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 เดินไปนู่นโอ้ medium เว้ยโอเค very easy สักสองนัดก็พอแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเตรียมลุยต่อ ไหนดูซิ โอเค very easy ครับ ล่วงหนึ่ง แหม ปืนที่แถมมาในแมปนี้นะผมคิดว่าโอเคเลยเฮ้ยนั่นนั่นนั่นก็ very easy เว้ยอ่านั่นก็ easy ต้องต้องจัดซะหน่อยละ ไม่ได้ครับ วิ่งไปหลังเนินเรียบร้อยแล้วนะครับ ไป ต่อไปก็ตามไปเก็บนะเนี่ยผมคิดว่าในแมปนี้นะถึงแม้ว่าเราจะเดินเล่นๆในโอ้โห easy อ่ะโอ้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย มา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  ยิงมันเข้าไปยิงมันเข้าไปโอเคปืนเขาถึงแม้ว่า paper จาก paper ดูแล้วมันจะเบาๆนะแต่ว่าพอใช้จริงแล้วโอ้โห ถูกใจ ถูกใจใช้ได้เลยนะกับปืนกระบอกนี้ ปืนที่ได้ชื่อว่า ใช้แล้ว goodbye สองสี่สามนะครับสำหรับผมแล้วเป็นปืนที่ใช้ดีมากเลยใน map นี้ เพราะว่ายิงกับสัตว์คลาสสองก็ตายยิงกับสัตว์คลาสสามก็ได้นะฮะแต่คลาสสี่ก็อย่างที่รู้กันผมก็ไปใช้ปืนอื่นที่ผมถนัดกว่าอย่างเช่นสามศูนย์แปดอะไรพวกนี้หรือว่าสามศูนย์สามก็ได้เจ็ดมมก็ได้นะครับหรือจะเป็นปืน เอ็ม วัน นี้ก็ได้สามเออไม่ใช่ หกจุดห้า มมนี้ก็ได้นะฮะผมก็นี่แหละเป็นปืนที่ผม พกเป็นประจำนะฮะ มาเลย สองนัดใหญ่ๆเบิ่มๆครับผมเป็นโกแต่ก็ยังโอเคนะฮะ นี่ คุณดูก่อนดูนี่ Axis Deer พัฒนาขึ้นมาใหม่สวยนะฮะคือเขานี่ดูดีขึ้นเยอะเลย ทำให้รู้สึกว่าอยากกลับไปเฟอร์นันโดเพื่อไปตามล่า Axis Deer แต่ออสเตรเลียมันดึงเราไว้อยู่นะครับ <laughs> มา มามาเดินเล่นในฝั่งที่มีจระเข้กันบ้างนะ ก็ จะมีป่าโกงกางนะที่เราสามารถล่าจระเข้พวกนี้ได้ถึงสองส่วนจะมีทางส่วนฝั่งตะวันตกไปจนถึงเกาะทางฝั่งตะวัน ออกเฉียงเหนือนะใช่ไหมเกาะจะตรงเป็นชายหาดตรงฝั่งตะวันออกแล้วก็ตรงตรงฝั่งป่าโกงกางฝั่งตะวันออกเออแล้วก็นี่ครับผมตอนนี้ผมอยู่บริเวณเกาะนะเกาะของทางฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ บริเวณนี้ก็สัตว์ใหญ่นะก็จะมีพวกจระเข้แล้วก็มีวัวกระทิงนะ คุณดูครับจระเข้คลาสเจ็ดนะเอาปืนสามศูนย์ศูนย์ยิงได้เลยนะถ้าคุณอยากจะใช้ก็ถือว่าสะดวกขึ้นเยอะเลยสามสามแปดหรือว่าเอา อะไรนะ สามศูนย์ศูนย์ สามสามแปดยิงได้เลยนะ ไหนดูซิมันจะมีใครมาหรือเปล่าเหมือนได้ยินเสียง ขู่ ไหนดูซินั่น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 มีเสียงขู่แล้วมีเสียงขู่แล้ว ขู่จากในน้ำเหรอตัว hard เหรอพี่เดี๋ยวผมขอดูก่อนมันต้องมีตัวใหญ่นะอยากอยากหาตัวใหญ่มากกว่า ก็จระเข้นะก็ ผมเจอ mythical บ่อยมากแล้วก็เจอ legendary ประมาณตัวหนึ่งน่าจะตัวเดียวถ้าที่จำได้นะที่เหลือก็เป็นตัวอ่า very hard อะไรอย่างนี้อ่าพอดีพี่โอ้ตัวใหญ่นะเราอ่ะ very hard แหมพูดถึงก็มาเลยมาจัดซะหน่อยครับ ไหนไหนไหน อย่าระวังลากนะลากลากไม้มันกันกระสุนได้ อืมโอเคนัดเดียวครับผมล่วง มาฮะ ไปเก็บเลย ยิงแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีตัวเมียวะมีตัวเมียวะ รีบเก็บดีกว่ารีบเก็บดีกว่า ผม เสียวๆเหมือนตอนก่อนหน้านี้ที่เจอจระเข้ตัวเมีย มาโจมตีนะ โอเคนี่ครับเกาะอยู่ตรงฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะ อันนี้คือฝั่งที่เพื่อนผมอยู่ <laughs> แต่ผมอยู่บริเวณเกาะตรงริมริมเกาะนะฮะ โอเคเข้าคอเต็มๆฮะเห็นไหมการยิงคอเนี่ยผมว่า ทำให้การล่าจระเข้เนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยนะและยิ่งตัวใหญ่ๆใช้ปืนเป้งๆนี่คือสนุกเลยนะครับในแมปนี้ ก็บริเวณนี้นะเป็นบริเวณปลายน้ำของ แม่น้ำที่ผมล่ากวาง fallow deer ล่า red deer อะไรพวกนี้นะจริงๆอ่ะแม่น้ำสายนั้นอ่ะเราสามารถทำการ grind red deer ได้เลยนะแต่ว่ามันจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปให้ดูอีกรอบหนึ่งแต่ตอนนี้ขอดูจระเข้กันก่อนนะ โอ้ medium อ่ะไซส์กลางๆ ไม่ใหญ่มาก อ่า easy โอ้ตัวเล็กอีกอ่ะ aggressive เหรอน้องอ่า aggressive aggressive แต่ไม่มาครับดูดูโอ้โห เนี่ยบริเวณเนี้ยจระเข้เพียบ ถ้าใครไหนไหนไหนเจอแล้วถ้าใครอยากจะมาสนุกกับการล่าจระเข้นะบริเวณนี้แหละสนุกนะป่าโกงกาง ไม่มี อะไรนะพุ่มไม้เยอะเกินไปมีแต่รากไม้ที่จะคอยกันกระสุนเรานะเอาเอาเอาวิ่งไปนู่นแล้วโอ้ย mythical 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 มานี่มานี่ mythical มานี่ ไม่ได้เอาปืนเบอร์ใหญ่มามานี่เลยเอาเอาไอ้เหี้ยใบไม้บังครับใบไม้บังนาทีสุดท้าย มึงรอดไปนะ รอดไปนะเอาเอาเฮ้ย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 มันยังมันยังไม่รอดมันยังไม่รอด นึกว่าขึ้นนึกว่าลงน้ำไปละมึง ขอนิ่งๆขอนิ่งๆ ขอนิ่งๆหน่อย เออนั่นแหละขอนิ่งๆครับพี่ อีกสักทีหนึ่งครับผมไม่ไม่เอาไม่ตายเหรอไม่ตายเหรองั้นงั้นไม่ปานี่อ๋อโอเคโอเคโอเคเลือดเริ่มไหลแล้วครับ เลือดเริ่มไหลแล้วแสดงว่าผมโดนอ่านั่นไงเห็นเลือดละ vital hit นะฮะโอเคถือว่าดีครับ ทีนี้ก็รอว่าอ่าโอเคขึ้นมาละแหมก็จะบอกว่าให้รอ พี่แก ลอยขึ้นมาจากน้ำนะ มาเลย อ่าอ่ามีจระเข้ตัวอื่นจะมาเล่นเราหรือเปล่าเอาหนีไปแล้วครับผม แหม ผมบอกเอ้ยเอ้ยเอ้ยผมได้ยินเสียงเฮ้ยเข้าหัวเลยเว้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินเสียงได้ยินเสียงฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ very hard เหรอ very hard feeling ครับไม่ได้ aggressive แต่ผมขอยิงไว้ก่อน แหมเพราะก่อนหน้านี้โดนหมูสถานะ feeling แต่ก็ตายโอ้โหลอยขึ้นมาเหมือนกันเลย <laughs> เป็นไงจระเข้จริงๆจระเข้อะถ้าตัวไหนติด aggressive นะเอาปืนยิงขึ้นฟ้าครับมันจะหนีไปแน่นอนหรือไม่ก็เอาอะไรนะเอา tripod หรือเอาเต็นท์อะไรก็ได้มาวางแบบมันวิ่งมาปุ๊บเอาวางดักหน้ามาเลยครับเดี๋ยวมันก็หนีไปเอง โอเคโกเหมือนกันนะครับ เป็น very hard กับ mythical ที่เราหยิบมาได้ก็โกทั้งคู่นะ คะแนนยังไม่ถึง diamond ฉะนั้นเราก็ตามหา legendary กันต่อไปนะมีห่าง magpie ด้วย แหมเนี่ยเอา tag ไม่ได้ tag ไม่ได้เท่ากับยิงไม่ได้นะ โอเคเราย้อนกลับมาที่กลางทุ่งผมเจออะไรบางอย่างคุณดูนี่ ติดบั๊ก เจ้าที่เจ้าทางคุณดูตัว easy ฮะเขาใหญ่ขนาดนี้ผมว่านะน่าจะ diamond ได้แล้วก็มีตัวเมียตัวหนึ่งที่สีขาวแปลกๆเดี๋ยวผมจะยิงมัน อ่าก็ ไป ยิงไปทั้งตัวผู้และตัวเมียนะตัวผู้นี่เห็นเขาใหญ่ๆยาวๆแบบนั้นผมก็คิดว่าน่าจะ diamond มาแล้วสวัสดีพี่พี่จะเป็น diamond ให้ผมได้ไหมไม่ได้เว้ยโอ้โหขาดไปหกแต้ม หกแต้ม หกจุดห้า แต้มเลยประมาณนี้เออโอ้โหเห็นเขาใหญ่ๆแบบเนี้ยผมนึกว่าเป็น diamond นะเพราะ อืมมันมีแนวโน้มอะแต่ว่าไม่ใช่ไม่เป็นไร ต่อไป มีตัวเมียอีกตัวครับผมคิดว่าไม่น่าจะยิงโดนจุดสำคัญอาจจะไม่ได้ Harvest Check ครบ ไหนน้องผมดูหน่อย เป็นแค่สีขาวหรือเป็นสีเผือก เฮ้ยเผือกเว้ย ตาแดงๆ ผิวแดงๆแบบนี้ โอเคผมเห็นอยู่ไกลๆอ่ะ คือตรงตากับผิวสีชมพูนี่ไง เออ albino โอ้โห มองยากเหมือนกันนะเนี่ย ตอนแรกผมแบบเดินแล้วส่องๆดูมันสะดุดตามากเลยคือ ถึงแม้มองดูไกลๆนะ แบบทำไมแพะตัวนี้ ผิวมันออกชมพูชมพูนะครับ ก็อ่าไม่ใช่สีไว้นะครับ แต่เป็นสี albino ก็คือผิวเผือกนั่นเอง ไม่ใช่ขนสีขาว เยี่ยม ว่าไงพี่ โอ้โห ดูดู เขา เขาเล็กๆ เขาตัวนี้มันก็ไม่ได้ใหญ่ไปกว่าตัวที่ผ่านมานะฮะ แต่ว่าน่ายิงเหมือนกัน ตรงนี้ก็มีซากแพะที่ผมยิงไปก่อนหน้านี้นะ มา ยิงมาสักหน่อย หมาหมาขวางทางเว้ย เดี๋ยว ยิงมันดีไหม ก็ไม่น่าจะได้ diamond นะ ถ้าที่ดูแล้ว อ่าอ่าเออเออ อย่างนี้แหละ นั่นแหละ นั่นแหละที่ต้องการเลย โอเค ไปไหนจิงโจ้เดินไปก็เจอจิงโจ้นะครับ แมปนี้จิงโจ้เต็มไปหมดเลย เผลอๆเนี่ยอาจจะเจอแบบนอนกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งนะ มา แหมน้องตรงเมื่อกี้ก็ได้แค่นี้แหละ <laughs> นะครับ ไม่ได้เยอะได้เยอะอะไรมาก ไป โหเนี่ยเห็นไหมคือ อันนี้ผมเดินเล่นๆนะ ยังไม่ได้แบบได้รู้นิโซนอะไรมาก ก็เจอสัตว์เยอะแล้วนะ นั่นไง พูดถึงก็เจอเลยจิงโจ้ มาครับ มันน่าจะมี มันน่าจะมีนี่ไง เนี่ย บริเวณฝั่งทางใต้ของแมปนี้นะ คุณก็จะเจอแบบเนี่ยแพะเต็มทุ่งเลยนะครับ แล้วก็มีจิงโจ้ อาจจะนอนนอนหาอาหารอยู่นะครับ ก็แนะนำให้ลองออกสำรวจคร่าวๆก่อนตอนได้แมปใหม่ๆนะ น่าจะทำให้เราสามารถเจอนิโซนได้สะดวกยิ่งขึ้นนะฮะ แล้วก็แน่นอนครับผม นี่บริเวณดื่มน้ำของกวางนะ เผลอๆคุณอาจจะมาเจอกวาง fallow deer แล้วก็กวาง red deer มาหาอาหารด้วยกันนะ นี่เลย นี่ก็คือบริเวณที่ผมตามหา fallow deer นะ ตอนแรกอยากจะไกลที่นี่แหละ ว่าไงพี่ Axis Deer ผมได้ยินเสียงนะ feeling นี่ทำให้เรารู้เลยว่าสัตว์กำลังวิ่งไปทางไหนนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะออกซ้าย เดี๋ยวดูก่อน เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเห็นแล้วแล้วนั่นไง เออ อู้ medium มานี่ มึงมานี่ โอ้โห ใหญ่มาก ใหญ่มาก กวางดาวตัวนี้ใหญ่มาก อือหือ ไป จุดสองสอง จุดสองสองของเราไม่ทำให้ผิดหวังครับ ไป ตามไปเก็บเลยฮะ แม่ จะตามล่า fallow deer เจอ Axis deer ไหนดูซิ โอ้โห ใหญ่มาก อือไหนเก็บมา สักหน่อย สักหน่อย เป็นอย่างไรพี่ ดูดวงตา เอ้ย เหมือนกระพริบตา เดี๋ยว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 อ๋อ เงาเงาตกใจ หลอนเลย นึกว่าซากกระพริบตาได้ โอเคครับ medium ตัว dark นะครับ medium dark กาแฟอร่อยเลย ไม่ใช่ diamond เลยนะครับผม สวยๆเลยดู โอ้โห หลังจากทำการ rework มาทำให้รู้สึกว่านี่แหละ นี่แหละ Axis deer น่าเล่นขึ้นเยอะนะฮะน่าเล่นน่าล่าขึ้นเยอะ ไป กลับไป grind fallow deer กันต่อครับแหมมีแวะเจอกวางชนิดอื่นด้วยนะ นี่ครับผมนี่ก็ตามแหล่งน้ำนะที่ผมเจอ ที่คิดว่าน่าจะเหมาะกับการ grind red deer จัดสักตัวซะหน่อย อืม ไป <laughs> เนี่ยครับ พอตัวอื่นหนีไปเราก็ไปตามเก็บตัวที่เรายิงนะฮะ เหมือนกับทุกครั้งเลย เนี่ยครับ ดูแผนที่ มา มี very easy อยู่ข้างหน้านะ แต่ว่า ขอไปเก็บ เจ้ากวาง fallow deer ที่ผมยิงร่วงไปเมื่อกี้ก่อน เนี่ยครับ มันจะอยู่ใกล้ๆกันนะ ในแหล่งน้ำนี้ เวลาจะ ตั้งเต็นท์นะ ก็แนะนำให้ยิงห่างจากฝูงอีกฝูงหนึ่ง ไม่ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราลั่นปืนออกไปอ่ะ ไอ้ฝูงที่อยู่อยู่ใกล้ที่อยู่ไกลๆมันจะอยู่ใกล้เรามากขึ้นนะ แล้วก็ ทำให้อาจจะตกใจเสียงปืนได้นะครับ ฉะนั้นเน้นยิงไกลๆไว้ก่อน สักสามร้อยเมตรก็ยังดี มาฮะ โอ้โห ดูสีดำนี้ผมนึกว่าเป็น melanistic นะ แต่ว่าไม่ใช่ครับ ก็เป็นอ่า ผิวช็อกโกแลตนั่นแหละนะครับ โอเค มี very easy มี e มี easy ครับ ตัวใหญ่สุดคือตัวตรงกลางครับ เหมือนยืนซ้อนกับเพื่อนนะ เห็นอยู่ เนี่ย ยืนซ้อนกับตัวผู้อีกตัวหนึ่ง แต่ผมไม่แน่ใจว่าแต้มเท่าไหร่ ไม่ไม่สนละ ไม่สนละ ยิงมันเลย เอ้า ลั่นโดนตัวเมีย โอเค แต่ก็ตายใกล้กัน เออ ยังดีหน่อยนะ โอเค ยิงโดนตัวเมียก็ไม่เป็นไรหรอกนะ สามารถเก็บได้ เดี๋ยวมันก็ respawn ไป มา แม่ ยิงลั่น อยากยิงตัวผู้ที่อยู่ใกล้ๆ เป็นว่าไปมองใส่ตัวเมียแล้วก็ ง้างเลยนะ เหนี่ยวไกปืน โดน ตัวผู้หนึ่ง ตัวเมียหนึ่ง ไม่เป็นไร ถือว่าได้เงินอยู่ดี แล้วก็ได้ค่าประสบการณ์อยู่ดีนะครับ ก็เราสามารถเลือกได้เลยว่าอยากจะไปฝั่งไหนก่อน จะไปจากซ้ายมาขวา ขวาไปซ้าย หรือว่ากลางไปขวา แล้วก็ย้อนมากลางไปซ้ายก็ได้นะฮะ โอเค ฟากนี้ก็เยอะไม่แพ้กันนะครับ ดูดู ผมก็เอา อ่า tripod มาตั้งเอาไว้เพื่อที่จะ ลดความสดของ Hunting Pressure นะครับผม ถ้าหากว่าเรายิงเกิน สี่ ตัวนะครับ มันจะทำให้ Hunting จะทำให้ Hunting Pressure เนี่ยสีสดเกินไป แล้วก็ สิ่งที่ตามมาก็คือทำให้นี้โซนบริเวณนี้หายไปนะ จะต้องเป็นการย้อนกลับมาค้นหากันอีกรอบหนึ่ง โอเค โอ้โห เยอะนะเนี่ย ห้าตัว โอเค silver ตัวน้อยๆครับผม ไม่เป็นไร เก็บมา ตัวนี้ครับ มีตัวน่าสนใจครับนี่เขาใหญ่มาก มาลุ้นกันว่า จะไซส์ขนาดไหนนะ ขอ tag หน่อยโอเค medium สองสามสาม สองเจ็ดสี่ หันมาหน่อยดิ หันมาหน่อยดิเนี่ยมีตัวเล็กอยู่ข้างๆนะผมก็เกรงว่า จะเป็น diamond หรือจะเป็น troll แต่ขอมุมสวยๆจะยิงนะครับเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้อยู่ได้อยู่โอเค จุดจุดตายครับจุดตายโอเคลดคะแนนเอ่อเลือดลดแบบนี้ <laughs> ตื่นเต้นพูดคะแนนเพื่อพูดเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงเห็นไหมเลือดพันอีกแล้วเออลิ้นพันโอ้ มี red deer อยู่แถวนี้นะฮะแต่ว่า น่าจะบริเวณในป่านั่นแหละ นะครับ ก็บอกเลยว่าแหล่งน้ำตรงนี้เจอกวางได้หลายชนิดเลย fallow deer hog deer sambar deer axis deer red deer เจอหมดนะถ้าใครอยากจะล่าอย่างอื่นที่ไม่ใช่ fallow deer ก็ทำได้ไหน โอเค diamond ครับผม สองหกสี่จุดเก้าหนึ่ง ใช้ปืนสามศูนย์แปดยิงสุดยอดขอดูหน่อยสิความสวยงามของพี่แกอือหือเฮ้ยแต่ฝั่งฝ้าขวาไอ้ตรงแง่งทางขวาเห็นไหมนะเออแง่งขวาถึงเป็นเขาซ้ายของมันแต่เป็นขวามือของภาพนี้นะมันยาวกว่าทางซ้ายนะฮะแสดงว่าเป็นกวางที่มีลักษณะเด่นอยู่เหมือนกันแหว่งแหว่งเล็กน้อยแหว่งแหว่งเล็กน้อยนะ ครับผมเนี่ยเมื่อเรามาอยู่ตรงบริเวณสะพานนะครับมันก็จะเข้าสู่เขตป่าโกงกางนะครับผมตรงป่าโกงกางนี่คุณก็จะเจอจระเข้ได้นะแต่ว่าตอนนี้ผมก็ลองลองสอดส่องดูว่า มีกวางอะไรเหลืออยู่หรือเปล่านะครับตรงนี้เนี่ยมันมีอ่า fallow deer อยู่แล้วก็จะมี red deer อยู่ตอนนี้ผมกำลังมองหาเพราะว่าได้ยินเสียงอยู่เมื่อกี้นะ ต้องส่องส่องดูใช้กล้องดูดีๆ โอเคครับ very hard ดูเขาสิอย่างสวยอะ่ะเหมือนแบบไปพันกิ่งไม้แถวนี้มาแต่ว่า ดูอย่างนี้มันก็งามนะโอเคเดี๋ยวรอมันหันด้านข้างก่อนถ้ามันหันด้านข้างได้นี่จะดีมากเออนี่แหละนี่แหละนี่แหละที่ต้องการนี่แหละที่ต้องการ โอเคมีตัวติด feeling ด้วยน่าจะเป็นตัวนี้แหละนะครับ เดี๋ยวขอส่องหน่อยดีว่า มีสัตว์อื่นอยู่ใกล้ๆไหมนะครับ เผื่อว่าจะเจอจะใครเอ้ยอะไรแวบๆแต่ว่าไหนดูซิขอย้อนกลับไปดูเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสีแบบนี้ โอ้โห ขอยิงหน่อยเนี่ยไพบอลแน่นอนเอายังไม่โดน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดไปได้นะรอดไปได้เดี๋ยวเจอกัน โอเคครับผมก็เก็บซากกวางตัวเมื่อกี้ มา หาดูนี่ครับเป็นโกนะครับผมก็ เขาสวยมากดูดิ โคตรเท่ เป็นกวางชนิดหนึ่งที่ผมคิดว่าเขาสวยที่สุดในเกมนะ กวาง red deer ถ้าคนไปไกลเพื่อหา Great One นี่ก็น่าจะฟินๆกันรัวๆเพราะว่าจะเจอกวางเขาสวยๆตลอดทางแต่ว่าก็ไม่เสมอไปนะ <laughs> ไกลไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะท้อนะครับแบบเขานี่ละเขานี่อีกละนะอยากจะได้แบบ แบบอย่างเงี้ยแต่แบบมี เถาวัลย์มีใบไม้รัดๆอยู่บนเขาซะหน่อยอย่างนี้เออนั่นแหละมันเป็นตัว Great One นะเขาจะเป็นลักษณะเด่นแบบนั้นเลยก็คือเหมือนมีเถาวัลย์ติดอยู่บนเขานะครับซึ่งผมก็ยังไม่มีนะยังมีแต่ Whitetail แต่ว่ากำลังจะตามหา fallow deer อยู่ โอเคครับตอนนี้ผมก็ตามรอยเจ้ากวาง piebald ตัวนั้นนะแต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ แต่เราก็ขึ้นมาบริเวณนี้รอยเท้าเพียบเลย ผมก็กำลังหารอยเท้าเอ้ยเอ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่าแซมบ้าว่ะแซมบ้ากับ fallow deer แล้วก็อะไรอีก นี่เมื่อกี้แซมบ้าใช่ไหมผมผมพูดถูกใช่ไหมมีแซมบ้ากับ fallow deer เนาะ อ่าโอเคคาร์ดหกนะครับ นี่คาร์ดหกใช้ปืน สองเจ็ดศูนย์ยิงได้นะสองเจ็ดศูนย์แล้วก็สามศูนย์สาม สามศูนย์แปดนะยิงได้สบายๆ อีแน่นัดเดียวครับผม <laughs> เปลี่ยนท่านอนในทันที นะครับ เนี่ยฮะก็บริเวณใกล้ๆเนี่ยมันก็จะเจอกวางหลายชนิดนะครับ ขอดูหน่อยสิกวางตรงเมื่อกี้เรายิงตรงไหนละ เอ๊ะนั่นอะไรโอ้นั่นไงเจอละ สีและลักษณะเด่นแบบนี้ไม่พลาดสายตาผมหรอก เอาไปเลยสองนัดผมให้โอเคเลือดไหลเร็วมาก น่าจะโดนจุดตายนะครับกับเจ้ากวาง red deer piebald ตัวนี้แหม red deer หรือว่า red panda สีมันกันเดะนะฮะ <laughs> เรียกสี red panda น่าน่ารักขึ้นไปอีก โอเคครับแหม sambar deer หนึ่งในกวางที่เจอบ่อยมากใน map นี้แต่ล่ากี่ทีก็ได้เงินดีนะครับนี่ครับประมาณ พันสองร้อย ต่อหนึ่งตัวนะฮะ โดยประมาณนะ ไหนว่าอย่างไรครับ ถึงตัวจะเล็กแต่ก็ไม่ได้ ควรมองข้ามนี่โอ้โหเขากิ่งนิดเดียวแต่ว่าสีขนแบบนี้เก็บครับผมผมชอบมากตัว piebald เล็กๆน้อยๆก็เก็บแท็กเอาไว้ได้เอาไปตกแต่งบ้านนะครับประมาณนี้เนาะโอ้พันสี่เลยอะเงินเยอะมากนะ โอเคฮะก็เดี๋ยวไปลุยกันต่อ มีอะไรให้หลายอย่างให้เลือกให้ล่าเยอะแยะเลย ครับผมก็ประมาณนี้ครับกับอ่า map Emerald Coast Australia นะครับผมถ้าใครยังไม่ได้ได้ซื้อ ดี แอล ซี และกำลังตัดสินใจซื้อ ดี แอล ซี ใหม่หรือว่าเป็นแผนที่ใหม่แผนที่แรกผมก็คิดว่า map นี้ก็ค่อนข้างเหมาะมากสำหรับมือใหม่นะครับมีสัตว์ให้ล่าได้ง่ายๆแล้วก็มีทั้งสัตว์เล็กสัตว์กลางและสัตว์ขนาดใหญ่ให้เรายิงนะฮะอย่างเจ้าแพะตัวนี้เนี่ยผมก็คิดว่าเหมาะมากเลยถ้าใครมีสองสี่สามนะครับเพียงแค่ว่าต้องไปซื้อกระสุนโพลิเมอร์เพิ่มเข้ามาก็น่าจะช่วยให้เกมเล่นง่ายขึ้นในระดับหนึ่งนะครับ หรือว่าถ้าเล่นๆไปแล้วคุณอาจจะเจออ่า เจอสัตว์ แบบเดินเล่นไปเรื่อยๆแล้วไม่ค่อยเจอสัตว์อย่างเงี้ยผมก็แนะนำให้ลองไปหานิโซนดูก่อนบริเวณริมน้ำนะครับเพราะว่านิโซนเนี่ยจะเป็นตัวบอกเลยว่าสัตว์จะมาที่นี่ในเวลาไหนในนิโซนนั้นก็จะบอกด้วยว่าในในนิโซนนี้มีสัตว์มากน้อยแค่ไหนจะมีบอกจำนวนไว้ด้วยหรือถ้าใครแบบ เล่นคนเดียวไม่สนุกก็ลองชวนเพื่อนเข้ามาช่วยสำรวจก็ได้นะผมคิดว่าน่าจะช่วยให้เกมมันเล่นง่ายแล้วก็เล่นสะดวกยิ่งขึ้นนะครับเอาล่ะวันนี้ ซี จี ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาได้เลย วันนี้ผมก็ขอไปก่อนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะๆนะครับผมก็จะมีคอนเทนต์แบบนี้ออกมาเรื่อยๆอันนี้ก็จบละกับการแนะนำ Emerald Coast นะครับผมทำมาหลาย part เดี๋ยว part ต่อไปก็อาจจะเป็นเนื้อเรื่องนะถ้าใครอยากให้ทำก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จนถึงตอนนี้นะผมยังไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องต่อเลยนะครับเพราะว่ามัวแต่สนุกมัวแต่ สำรวจแล้วก็ไป grind fallow deer นะครับผมโอเควันนี้ ซี จี ก็ขอไปก่อน เราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ